สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด
สุดอัปยศ ประยุทธ์ ทำไทยหลุดโผชาติประชาธิปไตย ลิ่วล้อรับลูก ดีใจจัง ไม่ใช่ประชาธิปไตย นายอธึกกิต แสวงสุขหรือใบตองแห้ง พิธีกรข่าวช่อง voice tv เขียนบทความเรื่อง ดีใจจัง ไม่ใช่ประชาธิปไตย มีเนื้อหาดังนี้ ประเทศไทยไม่ได้รับเชิญเข้าร่วม Summit of Democracy ศาสตราจารย์สุรชาติบำรุงสุข ชี้ว่าโดนตบหน้า แต่ผู้เฒ่าดอนปรมัตถ์วินัย คุยว่าดีใจ ซ้ำยังอวดตัว ถ้าได้รับเชิญก็ไม่แน่จะไป เพราะเป็นดาบสองคม ไม่ใช่ไม่เชิญแล้ว ต้องกระทืบเท้าเสียใจ ตลกเหมือนคำคมกำลังภายใน โดนตบหน้าบวม แล้วอวดว่าอ้วนท้วนสมบูรณ์ ไม่เสียหน้าไม่เสียใจ ในอีกทางหนึ่ง อาจแปลว่ารัฐไทยไม่แยแสสนใจ ไม่ต้องการเป็นประชาธิปไตยแล้วก็ได้ หลังคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญ ซึ่งพูดได้ว่าการเรียกร้องให้เป็นประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข แบบอังกฤษ เบลเยียม สวีเดน ญี่ปุ่น เท่ากับล้มล้างถ้าไม่อยากเป็นประชาธิปไตย จะลงจากรัฐประหาร ให้มีรัฐธรรมนูญ ให้มีเลือกตั้งทำไม คำตอบคือ อยากได้แค่ประชาธิปไตยปลอม แปะหน้าผาก รัฐประหารสืบทอดอำนาจ ตั้ง สองร้อยห้าสิบ สว มาโหวตตู่ แต่ตอนนี้ถูกฉีกกระชากหน้ากากแล้ว ก็ยังพยายามหลอกว่าเป็นประชาธิปไตยแบบไทยๆ ดีใจอีกต่างหาก ไม่เป็นแบบตะวันตก คบจีนได้ ได้ฉีดซิโนแวคสูตรหมอยงปณิธานวัฒนายากร บอกว่าประชาธิปไตยเสรีนิยมแบบตะวันตกกำลังตกต่ำอย่างมาก ระบอบปกครองแบบนี้กำลังจะตาย เพราะแก้ไขปัญหาความเหลื่อมล้ำหรือสีผิวไม่ได้ ถึงขั้นมีม็อบบุกรัฐสภาสหรัฐใช่ครับ ประชาธิปไตยตะวันตกอยู่ในช่วงถดถอย เพราะวิกฤตเศรษฐกิจ เสรีนิยมใหม่ทำให้เหลื่อมล้ำสูง เพราะมันให้สิทธิเสรีภาพทั้งลิเบอรัลและขวาคลั่ง เผยแพร่ความคิดตัวเองได้ ไม่ใช่ให้พวกล้าหลัง สุดโต่ง ปลุกกันฝ่ายเดียวฝ่ายลิเบอรัลถูกปราบ ถูกจับกุมคุมขัง แล้วถามหน่อย ระบอบไทยๆ แก้เหลื่อมล้ำได้ไหม ทำไมปล่อยให้ผูกขาด ควบรวมปิดโอกาสแข่งขัน ยิ่งปกครอง ยิ่งเหลื่อมล้ำ ยิ่งต้องแจกบัตรคนจน สิบห้า ล้านคน ขวาสุดโต่งอย่างทรัมป์ ได้ความนิยมเพราะมีคนทำงาน ไบเดนก็จะขึ้นภาษีกลุ่มทุนเทคโนโลยีกู้ สามล้านห้าแสนล้าน ลดเหลื่อมล้ำ แต่กระบวนการรัฐสภาต้องถกเถียงกัน ไม่เหมือนจีน พรรคคอมมิวนิสต์ ทุบหัวทุนใหญ่ได้ทันที ขวาไทยก็โห่ร้อง นี่ไง ไม่ต้องเป็นประชาธิปไตย ไม่ดูตัวเองว่าทำได้อย่างจีนไหม พรรคคอมมิวนิสต์ชั่วชั่วดีดีมันก็ชี้นำด้วยความคิดวัตถุนิยมวิพาทสร้างรัฐบริการบริหารมีประสิทธิภาพกว่ารัฐเจ้าขุนมูลนายนับร้อยเท่าที่บอกว่าการเมืองจีนมั่นคงก็ไม่เข้าใจประวัติศาสตร์พรรคคอมมิวนิสต์จีนต่อสู้กันภายในตลอดร้อยปียุคปฏิวัติวัฒนธรรมก็ชูคติพจน์ฆ่ากันเองคนตายเป็นเบื่อพอเติ้งเสี่ยวผิงกลับมาเป็นทุนนิยมก็มีคอร์รัปชันยุคสีจิ้นผิงก็อ้างปราบคอร์รัปชันปราบทุนรวบอำนาจตั้งตัวเป็นจักรพรรดิ ระบอบไทยๆชี้โบชี้เบ๊ไปงั้นแหละเดี๋ยวยกจีนยกสิงคโปร์เพื่อจะไม่เป็นประชาธิปไตยแต่รัฐขุนนางอีลิทไทยทำไม่ได้อย่างเขาเป็นได้แค่เครือข่ายผลประโยชน์เผด็จการเต่าตุนเจ็ดปียังปราบลอตเตอรี่เกินราคาไม่ได้ถามจริงพวกเชียร์จีนอยากส่งลูกไปเรียนจีนไหมเห็นแต่ส่งไปยุโรปอเมริกาไม่เห็นมีใครไปอยู่ประเทศที่นักเทนนิสหญิงแฉว่าโดนรองนายกข่มขืนแค่ครึ่งชั่วโมงโดนลบหายเกลี้ยงนั่นแหละคือสิทธิมนุษยชนถ้าไม่อยากมีก็ไปอยู่เกาหลีเหนืออัฟกานิสถานรับประกันที่นั่นไม่มีแอมเนสตี้ไม่สนใจ ยู เอ็น เอช ซี อาร์ แถลงประณามส่งตัวผู้ลี้ภัยกลับไปติดคุกเวลาถูกองค์กรสิทธิมนุษยชนประณามผู้นำเหล่านี้ก็คงบอกทำร้ายประเทศหลอกพวกรักหน้าแต่คิดว่ารักชาติอะไรไม่ดีต้องซุกไว้ใต้พรมใครวิจารณ์ไม่รักชาติชังชาติทั้งที่หากไม่มีประชาธิปไตยไม่มีสิทธิเสรีภาพประเทศชาติก็ไม่ใช่ของประชาชน ไม่แยแสสิทธิมนุษยชนแต่ดัดจริตมีกสม.ไว้ทำหน้าที่แก้ต่างมีรางวัลองค์กรสิทธิมนุษยชนต้นแบบให้กรมคุ้มครองสิทธิแจกบริษัทห้างร้านใช้ทำ ซี เอส อาร์ แต่ไม่ยักประนาม ยู เอ็น ตั้งทาทายังเป็นทูตยุติความรุนแรงทั้งที่เคยติดแฮชแท็กดักตบอีช่อท่าทีของรัฐไทยคือชัดเจนแล้วว่าไม่มีทางเป็นประชาธิปไตยนี่ไม่ใช่ประชาธิปไตยแต่จะอยู่ในระบอบจอมปลอมแบบนี้ต่อไประบอบอีลิทรัฐเจ้าขุนมูลนายเป็นใหญ่เอื้อประโยชน์กลุ่มทุนผูกขาดสร้างฉากประชาธิปไตยปลอมใช้การเลือกตั้งกวาดต้อนนักการเมืองสามัญมาเป็นมือเท้าโดยตอบแทนผลประโยชน์เพื่อให้ดูแลเครือข่ายอุปถัมภ์แต่ไม่ให้มีอำนาจจริงเพราะไอ้พวกนี้มันซื้อเสียงโกงเลือกตั้งอย่างที่สวประณามแล้ว สองร้อยสี่สิบเก้า สส ก็เห็นด้วยรัฐนี้จะจำกัดสิทธิเสรีภาพมากขึ้นขณะที่ประกาศเปิดประเทศทางเศรษฐกิจแต่ในทางประชาธิปไตยปิดประเทศโดยพฤตินัยไม่แยแสที่ประชุม ยู พี อาร์ ยู เอ็น เอช ซี อาร์ Summit of Democracy ไล่ Amnesty เดี๋ยวก็คง Human Rights Watch ภายใต้การปลุกปั่นของสื่อคลั่งที่แปล Rapporteur เป็นผู้สื่อข่าว ยู เอ็น ผิดหวังคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญ สมแล้วที่เป็นประเทศทักษะภาษาอังกฤษติดอันดับโลโล ความใหญ่โตของอำนาจอาจทำให้อยู่ได้สบายๆ บนความตกต่ำทุกด้าน แม้กระทั่งภูมิปัญญา คุณภาพการศึกษาที่เน้นครอบงำปิดกั้น ผลประโยชน์ระหว่างประเทศ ก็ปลุกคนเกลียดฝรั่ง กินน้ำโขงใต้ศอกจีน เอาที่สบายใจ ใหญ่อย่างนี้ สี่ห้า ปีคงไม่พัง แต่พังวันไหน ประเทศไทยจะเปลี่ยนอย่างไม่มีวันหวนกลับ ระบอบที่มีคนระดับเสกสกลเป็นองครักษ์คงยั่งยืนหรอก ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากข่าวสด
อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ